สวัสดีนะคะ อืม ค่ะ เราก็มาเล่าคุยกันเล่นก่อนนอนนะคะ เพื่อความสบายใจ เพื่อให้นอนหลับฝันดี คลายเครียดค่ะ คือว่า <coughs> มาจากบ้านลุงพลค่ะ แล้วที่เขาแถลงข่าวเห็นลุงพล เขาก็แถลงข่าว ลุงพลก็ออกมาแถลงข่าว นักข่าวเต็มไปหมดค่ะ ย่าหนิงก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปเท่าไหร่แล้วค่ะ นักข่าวกลับไปหมดแล้วค่อยถ่ายค่ะ เออพอลุงพลนั่งอยู่กับป้าแตนแล้วก็ไอ้ทนายก็เลยเข้าไปถ่ายคลิปนิดเดียวค่ะ แล้วตอนที่นักข่าวเต็มนะถ่ายไม่ได้ค่ะมันคนเยอะมาก และนักข่าวก็เต็มไปหมดเราเป็นช่องน้อยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกค่ะ ช่องเราเล็กๆเองแล้วก็ถ่ายได้แค่ไหนก็ถ่ายไป สงสารลุงพลด้วย อืม ก็สงสารลุงพลด้วยค่ะ เพราะว่า โอ้ยไม่รู้เนาะจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้อืมทำดีต้องได้ดี อืม ก็คิดอยู่ว่าคงจะเป็นเพราะ <coughs> ไม่รู้เพราะอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าคนกลั่นแกล้งแก คนนั้นก็คงจะได้รับผลตอบแทน ไม่ว่าใคร เออบาปจริง บาปมีจริง เทวดามีตา บาปมีจริง สิ่งที่ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำชั่วก็ได้ชั่ว ทำไมคนเราไม่กลัวบาปบ้างล่ะคะ โอ้ย เออ นี่ย่าหนิงกลัวบาป ย่าหนิงก็คิด แล้วไม่อยากจะดูอีกด้วย เขาว่าจะเดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะมาเอา เดี๋ยวเขาจะมาเอาไม้ตะเคียนไปนะนี่ เออ มันจะมีรถป่าไม้มาเอาไม้ตะเคียนไปอยู่ ย่าหนิงก็เลยไม่อยู่ค่ะ ไม่อยากจะดู เออ ความวุ่นวายก็ไม่ชอบด้วย ไปดูเล็กๆน้อยๆแล้วก็ อืม ไม่ได้คลิปก็ไม่ต้องเอาแหละ มาเลยค่ะ ไม่ดูเลยค่ะ <laughs> มาเลยเห็นรถป่าไม้เขาสวนทางไปพอดีย่าหนิงก็ลงไปเต่างอย โอ้เห็นใช่เลย รถป่าไม้ อืม เป็นรถเคนเป็นรถนี่ไหนใช่แน่นอน จริงค่ะ จริงเป๊ะเลย ต้องมาเอาไม้ที่บ้านลุงพลจริงๆ อืม ทั้งๆที่บอกว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียน ก็เอาไปทำไม เขากราบเขาไหว้ไม้มันกี่ปีแล้ว เอาไปพิสูจน์ดูซิว่ามันนานกี่ปีกี่ชาติแล้ว แล้วทำไมถึงต้องมาเอาไป เขากราบเขาไหว้อยู่ และไม้ที่อื่นล่ะคะ ไปเอาไปไหมคะ เออ น่าสงสัยมากค่ะ นี่เราก็เป็นการสงสัยนะคะ คิด โอ้ยน่าสงสัยจังเลย ทำไมถึงว่ากฎหมายเราเป็นอย่างนี้หรือคะ เราก็ไม่รู้นะ เราไม่เรียนกฎหมาย รู้แต่ว่านี่หรือกฎหมาย เออ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ได้แค่คิดอย่างนี้แหละค่ะ อืม โอ้ย เป็นอย่างนี้ก็คงจะชาวบ้านคงจะเอาไม้ไว้ไม่ได้ หรือว่าถูกฟ้องแล้วมาเอาของทุกคนบอกคะ โอ้ อืม งั้น <clears throat> ไม้บ้านนู้นบ้านนี้ก็คงจะมาเอาหมดแล้วใช่ไหมคะ เออ อย่างนี้ก็มีเนาะ ไม่ว่าไอ้นี่เป็นการ ไม่รู้ว่าไงเนาะ แล้วจะเอาที่ไหนล่ะ ไปไหว้ไปลำ อืม เออทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วช่างมันเถอะเนาะ คิดอย่างนี้เอา อืม เราก็คิดว่า พุทโธ พุทโธในใจ อืม สิ่งที่ดีก็ต้องกลับมาหาเราเอง คนที่คิดชั่วก็จะย่อมได้ผลชั่ว บาปมีจริงเทวดามีตา บาปมีจริงแน่ ย่าหนิงเห็นแล้ว จริงค่ะ บาปมีจริงๆค่ะ คอยดูนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ